สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize ในช่วงทำอาหารตามรอย My Hero Acadamia และก่อนจะไปชมคลิปกัน อย่าลืมกดแชร์ติดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคัตสึกิบาคุโกฮีโร่พลังระเบิดจอมหัวร้อนนะครับ เป็นตัวละครที่ทำให้ผมสงสารคนพากย์มากเลยว่ากลัวเส้นเลือดในสมองจะแตกซะก่อน อะไรพี่แกจะขี้โวยวายขี้หัวร้อนได้ขนาดนั้น ขออนุญาตคุณ แอท ดี หนึ่งเก้าศูนย์หก นะครับ ที่ขอเป็ดผัดเผ็ดของบาคุโกที่ฟูยุมิทำซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนของเรื่อง คุณ แอท ดี หนึ่งเก้าศูนย์หก เขาก็เลยบอกมาว่า เอส เอส ห้า ตอนที่ ยี่สิบ ผมไปดูแล้วปรากฏว่ามันก็เป็นฉากต่อสู้แล้วก็ฉากพูดคุยกันทั้งตอนเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครรู้เบาะแสของเป็ดผัดเผ็ดของบาคุโกที่ฟูยุมิทำช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมยังดูไม่ถึงตรงนั้นเลย อีกไกลเลยละครับ <laughs> โอเค และเพื่อไม่การเสียเวลามาเข้าเรื่องกันดีกว่าฮะ บาคุโกเนี่ยชอบอาหารรสเผ็ดๆนะครับ สมเป็นเจ้าหัวร้อนจริงๆ มีตอนหนึ่งที่พูดถึง mapotofu โดยเฉพาะ เป็นอาหารจีนเสฉวน ที่มีรสชาติเผ็ดร้อน นิยมเอามากินราดข้าวกัน เป็นที่นิยมมากในญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งผมก็ชอบมากเหมือนกันครับ วิธีทำอาจจะซับซ้อนนิดหน่อยนะครับ แต่มาเริ่มกันเลย เต้าหู้คินุสองชิ้นนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ ตั้งกระทะใส่น้ำ ใส่เกลือลงไปประมาณฝ่ามือครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน รอจนน้ำเดือดเทเต้าหู้ลงไปครับ ต้มเต้าหู้ไปสักพักหนึ่งนะฮะ วิธีการนี้จะทำให้เต้าหู้คายน้ำออกมา ทำให้เนื้อเต้าหู้มีความ elastic ขึ้น และเมื่อเต้าหู้คายน้ำออกมาแล้วเนี่ย ก็หมายความว่ามันจะซึมซับซอสได้มากขึ้นอีกครับ เป็นเหตุผลที่เมนูนี้ต้องต้มเต้าหู้ก่อนนะครับ ถามว่าต้มไปนานแค่ไหน ก็ต้มจนกว่ามันจะ dance แบบนี้นะครับ รอมัน dance ไปสัก สองถึงสาม นาที แล้วก็เอามา drain น้ำออกครับ พักเอาไว้ จากนั้นก็มาจัดการเนื้อกันเลย เทน้ำมันลงไปในกระทะ ครั้งนี้ผมใช้เป็นเนื้อไก่บดนะครับ สองแพ็คฮะ ใช้วอกหรือตะหลิวจีน ขยี้เนื้อไก่ให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆ พอเริ่มสุกเนี่ยมันจะคายน้ำออกมาแบบนี้นะครับ แต่เราจะผัดให้มันเกรียมเลย มันจะมีเสียงแปะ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 แบบนี้นะฮะ เราก็จะผัดต่อไป จนกระทั่งสีเริ่มเข้มขึ้น แล้วก็เริ่มมีกลิ่นหอมออกมา จากนั้นผมจะใส่อันนี้ครับ อันนี้คือโตปันจังนะครับ หาซื้อได้ตามซูเปอร์ทั่วไปครับ ส่วนใหญ่เขาจะขายอยู่ใกล้ๆกับโกชูจังนะครับ ใส่มากใส่น้อยเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะฮะ ผมจะใส่ค่อนข้างน้อย เพราะว่าผมจะปรุงโชยุลงไปอีกตอนท้ายฮะ พอโตปันจันเริ่มเข้ากับเนื้อไก่ดีแล้ว ก็ใส่โชยุลงไป ใช้วอกเทโชยุรอบๆกระทะ เพื่อให้โชยุได้สัมผัสกับผิวร้อนๆของกระทะ จะมีกลิ่นหอมออกมาครับ จากนั้นก็สาเก แล้วก็พริกไทยเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันแล้วมีความเกรียม เป็นอันเสร็จครับ อันนี้จะเรียกว่าไก่ผัดมิโซะก็ได้นะครับ ต่อมาเตรียมเครื่องผักกันเลยฮะ ต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ย ทำเมนูนี้ผมแนะนำให้เอาส่วนขาวยาวๆหน่อยนะครับ หั่นตามผมแบบนี้เลยครับ จากนั้นก็รวบแล้วก็หั่นฝอยได้เลย ส่วนสีเขียวหั่นแฉลบนะครับ เอาไว้ผัดแล้วก็โรยหน้าตอนหลังด้วยฮะ กระเทียมจีน กับปริมาณนี้ผมใช้ประมาณหกลูกนะครับ ถ้าใครชอบกระเทียมเยอะกระเทียมน้อย adjust เอาได้ครับ สับหยาบๆเตรียมเอาไว้เลยฮะ ผักที่ต้องใช้เนี่ยมีทั้งหมดก็แค่นี้เองครับ ส่วนเขียวของต้นหอม ส่วนขาวแล้วก็กระเทียม ใช้น้ำมันประมาณหนึ่งวอกนะครับ กระเทียมทั้งหมดใส่ลงไปเลย แล้วก็ส่วนขาวของต้นหอมครึ่งหนึ่งครับ ส่วนเขียวด้วยนะฮะอีกครึ่งหนึ่ง อันนี้คือพริกเซี่ยงไฮ้นะครับ รสชาติค่อนข้างจะเค็มจัดเลย ใส่ลงไปประมาณสามส่วนสี่วอกครับ และอันนี้ก็เป็นรายุนะครับ แต่เป็นแบบมีเนื้อ ก็ตักเนื้อลงไป ประมาณหนึ่งช้อนกาแฟพูนๆเลย แล้วก็ราดน้ำมันลงไป เท่านี้ก็จะได้ส่วนผสมที่หอมมากแล้วล่ะครับ เปิดไฟกลางอ่อนแล้วคั่วทุกอย่างให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งพริกป่นครับ ผมใส่ลงไปทั้งหมดสามซองนะครับ ผมชอบกินเผ็ดๆ พอทุกอย่างเริ่มเกรียมแล้ว ผมก็ใส่สาเกลงไปแล้วก็คั่วต่อจนแห้งนะครับ จากนั้นก็เอาเนื้อไก่ที่ผัดไว้เทลงไปเลยครับ ผัดให้เข้ากันสักพักหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปครับ ครั้งนี้ผมใช้เป็นน้ำสต๊อกดาชินะฮะ ลองกะเอาดูครับ มันควรจะน้ำเยอะหน่อยนะฮะ ประมาณเกือบจะราดหน้านะครับ ถ้าน้ำสต๊อกไม่พอ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นผมจะใส่ต้นหอมส่วนขาวที่เหลือลงไป แล้วก็ใส่ต้นหอมสีเขียวอีกส่วนหนึ่งลงไปด้วยครับ เหตุผลที่ต้องใส่ตอนผัดกับตอนต้มเนี่ย เพราะว่ารสชาติตอนที่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะออกมาคนละอย่างกันนะครับ ต้นหอมผัดก็จะมีความหอมอีกแบบหนึ่ง ต้นหอมต้มกับพริกก็จะมีความหอมอีกแบบหนึ่งครับ ปรุงรสให้พอดีนะฮะ ใช้โชยุกับพริกไทย ก่อนจะใส่เต้าหู้เนี่ย แนะนำให้ปรุงก่อนนะครับ เผื่อรสเค็มเอาไว้ด้วย เพราะใส่เต้าหู้ลงไปเนี่ยมันจะจืดลงไปอีกเยอะเลยครับ ค่อยๆใช้วอกโกยเต้าหู้แบบนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เต้าหู้เละเกินไปนะครับ พอรสชาติได้ที่แล้ว ก็ใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำเล็กน้อยลงไปนะฮะ ความเหนียวเนี่ย ถ้าหากว่ากวาดทัพพีลงไปแล้ว เห็นฐานกระทะแบบนี้ ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับ จัดเสิร์ฟได้เลย แล้วก็โรยต้นหอมส่วนเขียวที่เหลือไว้ เป็นอันเสร็จครับ mapotofu อาหารจีนเสฉวนของโปรดของบาคุโกนะครับ จะเรียกว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ค่อนข้างจะญี่ปุ่นก็ได้นะฮะ เพราะว่าไม่ได้ใส่เหล้าเส้าซิงลงไป สำหรับเนื้อที่ใช้ผัดเนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เนื้อวัวก็อร่อย เนื้อหมูก็อร่อย เนื้อไก่ก็อร่อยครับ แต่วันนี้ผมได้เป็นเนื้อไก่มาแค่นั้นเอง ความเผ็ดร้อนแล้วก็ texture ของเต้าหู้นุ่มๆ กับเนื้อไก่สับที่ผัดจนเข้าเนื้อเนี่ย มันเข้ากับข้าวสวยร้อนๆมากเลยละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอาหารเผ็ดๆร้อนๆ แนะนำให้ทำตามนะครับ มันอร่อยมากเลย นี่แหละครับของโปรดของบาคุโก หนุ่มฮีโร่หัวร้อนของเรา แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครมีเบาะแสของเป็ดผัดเผ็ดช่วยบอกผมด้วยนะ ถ้าทำได้ผมก็อยากจะลองทำดูนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ติดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Fourthernize ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ